น้ำท่วมมาท่านผู้ชม ออกจากดอนเขืองมานะครับ กำลังจะไปถึงสว่างดูครับ
อันนี้ก็แบบอันนี้สี
สองข้างทาง
สองฝั่งเลยครับ สองฝั่งเลยน้ำท่วม ภาษาบ้านเรานี่ ขาวจากผากเลย ขาวผากเลยครับนี่ครับโอ้
น้ำแกง
น้ำแกงหน้าบ่ <laughs> ดูครับน้ำเต็มให้นาเลยครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็มาตามหากะเพรานะครับ ไม่ใช่ล่ะมาร้านแรกพอเลย ใครท่านไหนครับกะเพราครับนี่ครับท่านผู้ชมมาร้านแรกเจอเลยครับท่านผู้ชมครับ ผมมาตามหาผลไม้นะครับ เมียก็บ่นอยากกินผลไม้ครับโอ้มีทุเรียนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ มีแก้วมังกรนะครับ ก็ อะไรอ่ะ อ๋อสับปะรด ที่มันตู้แช่เนี่ยมันก็ไม่มีนะครับ โอ้ยแม่ไม่มีหรอกแม่ โอ้ เอาน้ำมะพร้าวปั่นแก้วหนึ่งครับ ครับ ในเมื่อมันหากินไม่ได้ก็สั่งปั่นนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ อันนี้30 บาทนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า <laughs> ท่านผู้ชมครับตอนนี้ แฟนผมบ่นอยากกินของหวานก็ไม่มีนะครับผมมาเจอน้ำมะพร้าวปั่นผมเลยซื้อเป็นไงบ้างครับขายดีไหม ขายดี ทำไมต้องหัวเราะด้วยนะครับ <laughs> ไม่ต้องอายครับไม่ต้องอายมาอยู่นี่4 ปีแล้วมีแต่ขับผ่านไปผ่านมาไงเดี๋ยวจะรบกวนให้กดซับหน่อยนะ นี่ครับเรียบร้อยครับ น่าอร่อยนะ ได้ครับ มีชื่อร้านไหม
ครับเนี่ยน้องฝน
ร้านน้องฝน
ใช่ใช่พี่มันจะเป็นป้าย
ร้านน้องฝนนี่ครับอยู่ตลาดสว่างแดนนี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ ตลาดสว่างย้ายมาอยู่ตรงนี้4 ปีนะครับผมก็ไม่ได้มาสักที ดูครับของก็ยังเยอะเหมือนเดิมสะอาดสะอาด ดูไก่ไก่เยอะมากเลย นี่มีไก่มีเป็ด โอ้ เยอะแยะไปหมดเลย วันนี้ก็ได้แล้ว นี่ น้ำมะพร้าวปั่น ฮ่าฮ่าฮ่า